สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ AppzStory Studio นะครับ นี่เราก็จะพามาศึกษา phpmyadmin กัน ก็จะเราก็จะไม่ลงลึกรายละเอียดมากนะครับ ก็แค่จะบอกว่า phpmyadmin เนี่ย หน้าตามันเป็นยังไงอ่ะก็จะเป็น phpmyadmin นะครับ เวอร์ชันล่าสุด เวอร์ชันอะไรก็ไม่รู้ ที่จะติดมากับ XAMPP นะครับ ก็โหลดตัว XAMPP ตัวนี้มาอ่าก็จะพูดที่วิดีโอที่แล้วนะครับ ขั้นตอนการติดตั้ง นี้เรามาดู phpmyadmin กันดีกว่า phpmyadmin หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีเข้าก็ตามนี้เลย ก็พิมพ์ไป localhost แล้วก็ phpmyadmin นะครับ ก็จะได้มาหน้าตาในลักษณะนี้ ด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นพวกฐานข้อมูลต่างๆนะครับ ตารางต่างๆ ว่าเราจะสร้างตารางอะไรขึ้นมาบ้าง อ่า เราลองมาสร้างตารางกันเลยนะครับ มาถึงก็ให้เราคลิกที่ new นะครับ ชื่อตารางเราจะชื่ออะไร ก็ก็สมมุติไปเลยนะครับว่าเอาเป็น member แล้วกัน อ่า member นี่คือชื่อฐานข้อมูลนะครับ แล้วก็เราต้องตั้งค่าด้วยว่า ตั้งตั้งค่าเป็นตั้งค่าให้มันแบบรองรับภาษาไทยนะครับ ก็จะใช้ ยู ที เอฟ แปด General ซี ไอ นะครับ ก็จะเป็นมาตรฐานที่คนเขาใช้กัน โอเค แล้วก็กด create นะครับ อ่า แล้วก็จะได้มาแล้ว เราก็จะได้ฐานข้อมูลมาแล้วนะครับ ฐานข้อมูลเราชื่อว่า member คลิกเข้าไป อ่า โอเค ตรงนี้เราก็ให้เราสร้างตารางครับ ชื่อตาราง ชื่อตารางเราชื่ออะไรดี ก็เป็นชื่อ member นะกันครับ member member เนี่ยเราจะประกอบด้วยอะไรบ้าง เราคิดก่อน ในที่นี้ผมก็ขอยกตัวอย่าง เล็กๆน้อยๆครับ ก็จะมีมีชื่อ มีชื่อ มีอีเมล มีเบอร์โทรศัพท์นะครับ อืม มีชื่อ password อีเมล แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ดีกว่า ที่มีห้านะครับ เราก็จะต้องมี ไอ ดี เข้าไปด้วย นี่เราก็จะมาดูกันว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อ name เราจะตั้งชื่ออะไรก็ได้ครับ เป็นชื่อของคอลัมน์นั้นๆ จะตั้งชื่ออะไรก็ได้ ตรงนี้ก็จะเป็น type นะครับ ก็จะมีหลาย ๆ อย่างเลย อันนี้ก็ให้เพื่อนๆไปศึกษาเพิ่มเติมเอานะครับ เพราะว่ามันเยอะมาก จะขอไม่ลงลึกมากนะครับเราลองมาเลยครับ อันนี้ผมก็จะใช้ว่า mem id ตรงนี้ไม่ฟิกนะครับ ว่าจะตั้งอะไรอะไรก็ได้นะครับ แต่เทคนิคที่ตั้งเนี่ยให้แบบอ่านง่ายก็คือให้เราเนี่ยตั้งให้มันตรงกับฐานข้อมูลที่เราตั้งมา นี่ผมใช้ member ใช่ไหมครับ ผมก็ใช้ mem id ต่อไปก็จะมี mem name ต่อไปก็จะมี mem pass จะได้เข้าใจว่าเออนี่คือ member ของ pass นะฮะอะไรอย่างนี้นะครับ ต่อไปก็คือ mem email แล้วก็ mem phone แล้วกันนะ mem phone แล้วกัน อันนี้ต่อไปเราก็มาดูว่า mem id เนี่ย มันจะเป็น ถ้าใครเคยเรียน database มาก็น่าจะนึกถึงพวก relation relationship นะครับ relation ของตารางอ่ะ คือเหมือนเป็นตัวแทนของตารางนั้นๆน่ะ ก็จะให้เป็น int ไป ก็ไม่ต้องใส่อะไร แต่ว่าที่จำเป็นก็คือเราจะต้องใส่ไอ้นี่ให้มัน ก็คือ auto increment แล้วก็ index ก็จะเป็น primary key นะครับ ให้ mem id เนี่ยเป็น primary key ของตารางนั้นๆนะครับ ต่อไปก็ mem name อันนี้ก็ให้เป็นวาคานะครับ character ก็เราก็ตรงช่องนี้ ให้เราใส่เข้าไปว่าเออมันจะมีความยาวเท่าไหร่ ของตัวอักษรนั้นก็คือขอเป็นร้อยตัวอักษรนะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็น default default มันก็เหมือนกับว่าเออเราจะให้ค่าเริ่มต้นของมันนะคืออะไร ก็เราก็ใส่เข้าไป แต่ในที่นี้ขอเป็นนั้นนะครับ ไม่ต้องมี โอเค ต่อไปนี้ก็ mem pass ก็เช่นกันนะครับ ก็สักร้อยหนึ่ง นี่ก็เป็นอีเมลเหมือนกัน หนึ่งร้อยอันนี้ก็เป็น mem phone นะครับ ก็เป็น int ไปก็เบอร์โทรศัพท์มีกี่หลักก็ใช้เป็น เอ่อ ถ้าเป็นเบอร์โทรศัพท์ มันจะมีศูนย์อยู่ข้างหน้า แนะนำให้เก็บเป็นวาทานะครับ โอเค ก็เก็บไปสักสิบ สิบ สิบตัวอักษร โอเค เสร็จแล้วเราก็กด save ทีนี้เราก็มาดูกันนะครับว่าเราได้อะไรกลับมาบ้าง อันนี้ก็จะเป็นกด structure นะครับ แล้วก็จะมีข้อมูลของตารางของเราขึ้นมา นี่ขอจะมาพูดแค่คร่าวๆนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลของตาราง ตรงนี้ก็เป็น browse เอาไว้ดูว่ามีข้อมูลอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นภาษา เอส คิว แอล เราสามารถ test เอส คิว แอล ได้ว่าว่า เอส คิว แอล ของเราเนี่ยถูกไหม หรือว่าทำงานได้ถูกต้องไหม ก็จะมาตรงนี้ได้ ตรงนี้ก็จะเป็น search ต่างๆนะครับ ค้นหา ค่อยเรียนรู้ในบทถัดไปนะครับ ตรงนี้ก็เป็น insert ก็เหมือนกับว่าเราเราใส่ข้อมูลเข้าไปเลยครับ ใส่ข้อข้อมูลเข้าไปเลยในเนี้ย เราก็ลองใส่ดูเลยก็ได้ ตรงนี้ตอนแรกเราตั้งเป็น auto increment คือให้มัน run number ให้เอง เราก็ไม่ต้องไปใส่ค่าอะไรให้มันนะครับ นี่ก็ลองใส่ค่าดูเป็นแอปนะครับ app story ไป password หนึ่งสองสามสี่ อีเมล อีเมลก็โอเค app underscore at hotmail dot com เบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์ศูนย์แปดสองสามสามสามสี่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 โอเค แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็กดสร้าง พอกดสร้างปุ๊บแล้วก็มาดูที่ browse นะครับ แล้วก็คือเปิดดู อ่ะ เราก็จะได้มาแล้วนะครับ นี่คือข้อมูลของเรา ตรงนี้ฐานข้อมูลก็คงจะมี เราจะมีอย่างหนึ่งครับ ก็ในเวลาที่เราจะแก้ไข เราจะแก้ไขยังไงอะ ถ้าเราต้องการเพิ่ม ถ้าเราต้องการแก้ไขก่อนแก้ไข เช่นเราต้องการแก้ไขตรงนี้ เราคลิกที่ตรงนี้แล้วก็มาที่ change นะครับ ก็สามารถแก้ไขในตารางนั้นๆได้ ถ้าเราจะเพิ่มก็ให้ add เข้าไป ตรงนี้แล้วก็ add เข้าไปตรงไหนนะครับ after คือก่อน ตรงนี้ปุ๊บแล้วก็สามารถ add add ตารางเข้าไปได้อีกนะครับ add คอลัมน์เข้าไปได้อีก โอเค ก็จะมีอีกอย่างหนึ่งคือสมมุติว่าเราไม่ต้องการตารางนี้แล้ว เราต้องการที่จะลบทิ้ง สมมุติว่าเป็นอันนี้นะครับ เป็นเป็น database test สองนะครับ database test สอง เราต้องการที่จะลบมันทิ้งทำยังไง แล้วก็ไป ดูที่ operation operation นะครับ แล้วก็ตรงนี้ drop the database นะครับ กดคลิกไป แล้วก็กดโอเค ทีนี้ database ของเราก็จะหายไปนะครับ อันนี้ก็อย่าเผลอไปลบนะครับ ถ้าลบแล้วก็กู้กลับคืนมาไม่ได้ อืม ไว้ติดตามคลิปต่อไปนะครับ